ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อโดยย่อ โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลมะลิกา อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2500 มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 13 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 ตำบลมะลิกา หมู่ที่ 9 ตำบลแม่อาย และหมู่ที่ 13 ตำบลแม่อาย ในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน มีนักเรียนจำนวน 395 คน ด้านอาคารและสถานที่ของโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ อาคารสำนักงาน อาคารอเนกประสงค์ อาคารชั่วคราว เรือนพยาบาล โรงอาหาร บ้านพักครู ห้องนิทรรศการ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสาระภาษาไทย ห้องสาระศิลปะ ดนตรีและนาฏศิลป์ ห้องพละและดนตรีสากล ห้องธนาคารโรงเรียน สหกรณ์ร้านค้า สวนเกษตร สนามฟุตซอล สนามตะกร้อ และสนามเปตอง ในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ภายใต้การบริหารงานของนายประสิทธิ์ สายชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดำเนินการดังนี้ ด้านงานวิชาการ โรงเรียนได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาครั้งที่ 1 ในปีการศึกษา 2556 โดยมีโครงสร้างเวลาเรียน และองค์ประกอบครบถ้วนตามหลักสูตรแกนกลาง มีการประเมินการใช้หลักสูตรทุกปีการศึกษา ด้านแหล่งเรียนรู้ มีการจัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้ จัดแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา และได้นำนักเรียนไปใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา ในด้านของการจัดทำแผน สื่อ และนวัตกรรมทางการเรียนรู้ คณะครูทุกคนได้จัดทำแผนการสอน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่วนการวัดและประเมินผล ได้ยึดระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียนครอบคลุมทั้ง 8 กลุ่มสาระ รวมทั้งการคิดวิเคราะห์ การเขียนสื่อความ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมไปถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม มีหลักฐานชัดเจน ทางโรงเรียนสนับสนุนมุ่งเน้นให้ครูทำวิจัย 100% ซึ่งครูจะทำวิจัยหนึ่งเรื่องต่อปีการศึกษา ส่วนงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติงานประจำปีที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการติดตามตรวจสอบการประเมินคุณภาพภายใน มีการจัดทำรายงานคุณภาพประจำปี และนำผลประเมินมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านงานบริหารบุคคล งานบริหารบุคคลได้มีการดำเนินงานวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา วางแผนอัตรากำลังให้สอดคล้องกับจำนวนนักเรียน มีครูครบกลุ่มสาระ มีการพัฒนาครูบุคลากรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง บุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ และเลื่อนวิทยฐานะสูงขึ้น ส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น โรงเรียนจัดทำมาตรฐานภาระงาน มีคำสั่งมอบหมายงานสอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ มีการสรุปงานที่ได้รับมอบหมาย จัดสวัสดิการแก่บุคลากรที่หลากหลาย และมีแผนงานโครงการสวัสดิการครู ซึ่งทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ด้านงานบริหารแผนงานและงบประมาณ การบริหารงบประมาณของโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้ดำเนินการวิเคราะห์ทิศทางเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ในการวางแผนพัฒนาการศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา การบริหารงบประมาณของโรงเรียน ในส่วนที่เป็นบทบาทหน้าที่ของงานแผนงานประกอบด้วย งานจัดทำแผนงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปี การใช้จ่ายเงินงบประมาณ งานตรวจสอบ ติดตาม และรายงานผลการใช้งบประมาณ สามารถดำเนินการได้อย่างเป็นระบบ และสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่ได้รับอย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ ในการดำเนินงานได้ยึดหลักธรรมาภิบาล และการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ทำให้งานด้านการบริหารการเงินและบัญชี บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด ด้านงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารทั่วไปเป็นภารกิจหนึ่งของโรงเรียน ในการสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้บรรลุตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนด ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยขอบข่ายการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ มี 7 งานดังนี้ ด้านงานกิจกรรมนักเรียน ทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น งานกิจการนักเรียน กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมลูกเสือ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านงานอาคารสถานที่ มีการวางแผนการใช้อาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน อำนวยความสะดวกในการใช้อาคารสถานที่แก่หน่วยงานภายนอก และดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านงานระดมทรัพยากรจากชุมชน โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการระดมทรัพยากรจากชุมชนในการจัดการศึกษา เช่น ที่ดิน ทุนการศึกษา เงินบริจาคจากมูลนิธิชัยพัฒนา และผู้มีอุปการะคุณที่ได้สนับสนุนกิจกรรมทางโรงเรียนมาโดยตลอด วัสดุอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน ด้านงานชุมชนและการมีส่วนร่วมทางโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้มีเครือข่ายผู้ปกครองแต่ละชั้นเรียน มีการจัดประชุมผู้ปกครอง Classroom Meeting และเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี งานด้านการรักษาความปลอดภัย ทางโรงเรียนได้มีการวางแผนการรักษาความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเวรยาม และบันทึกการอยู่เวรยาม ด้านงานบริหารความเสี่ยง ทางโรงเรียนได้มีคณะกรรมการประเมินความเสี่ยง และรายงานผลการประเมินความเสี่ยงต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ ทางโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้จัดทำสำมะโนนักเรียน ทะเบียนนักเรียน ข้อมูลการรับและจำหน่ายนักเรียน และการติดตามเด็กขาดเรียน โดยยึดตามกฎกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการส่งเด็กเข้าเรียน ด้านผลการปฏิบัติงานตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. ด้านกิจกรรมการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ ได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการกิจกรรมพลิกโฉมโรงเรียนอ่านออกเขียนได้ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ BBL ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. ได้มีการจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่มีความสนุกสนาน นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ 2. ได้จัดทำสื่อและนวัตกรรมแบบ BBL อย่างหลากหลาย อีกทั้งยังมีการวางแผนในการแก้ไขปัญหา โดยมีโครงการด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องหลายโครงการ มีการคัดกรองนักเรียน และได้ปฏิบัติตามแผนงานที่กำหนดไว้ มีการนิเทศกำกับติดตามโดยผู้อำนวยการ สู่การสรุปผลเพื่อปรับปรุงพัฒนาต่อไป 2. ด้านการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงขึ้น จากเดิมโดยมีค่าเฉลี่ย 39.32 เป็น 40.34 4 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในกิจกรรมการสร้างเว็บเพจ ประเภท CMS ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับภาค ในกิจกรรมการสร้างเว็บเพจ ประเภท CMS ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ครูได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ ครูจรรยาบรรณดีเด่น ครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น ครูผู้สอนพลศึกษาดีเด่น และครูผู้สอนประถมวัยดีเด่น ครูได้รับรางวัลระดับประเทศได้แก่ 100,000 ครูดี ได้แก่ นาย wattanapong boonman นางสาวมุกดา สร้อยสังวาล นายธีรพัฒน์ เทพคำ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในกิจกรรมการสร้างเว็บเพจประเภท CMS ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นายปกรณ์ เจริญดี 3. การปฏิบัติงานเป็นเลิศของโรงเรียนได้แก่ โครงการประชาธิปไตยโรงเรียน และโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และนี่คือผลงานและกิจกรรมบางส่วนของโรงเรียนบ้านปางต้นเดื่อที่ผ่านมา ซึ่งทางโรงเรียนมั่นใจ และพร้อมรับการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ